ริมคลองที่เดิมครับ คนนี้ก็ขี้เมาเหมือนเดิมคนนี้
เมื่อคืนทีแรกบอกว่าจะอยู่นะ ชัยบอกกลับบ้านดีกว่า
สถานการณ์ไม่ดี
ไม่ใช่หรอก ค้างทีไร ชัยจะมีปฏิกิริยาทุกที
คุณจะโทรครับ เกลือใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ ใส่เพื่ออะไร
ใส่เพื่อมันจะได้เค็มๆครับ
อันนี้ถูก ตอบตรงประเด็น
รอกระทะร้อน ระหว่างรอกระทะร้อน เราก็ไปดูครับเนี่ย การงานไม่ทำ บุหรี่ก็ดูดอยู่อย่างเดียวเนี่ยนะครับ มาจากใต้ เมนูกบทอดรสดีแล้วกัน ดูครับ เชฟหนุ่ม เชฟหนุ่มไม่ตัดเล็บตัดตีนด้วย เขาบอกว่ากบสะอาด ดูครับเนี่ยครับ ผู้ชายคนนี้ไม่มีอะไรทำเนี่ย วันๆ กินแต่เหล้า ข้าวบ่แดกครับ ดึกๆ อยากแดก แดกบ่เข้า เชฟหนุ่มครับ มาจากนครครับ นครราชสีมานะ ไม่ใช่นครศรีธรรมราช
ฮะ เออ มานี่ก่อน
อื้อหือ น่ากินมาก ไม่ได้ผัดครับกบทอด อืม